ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอนครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเอางัวหอยแก่งครับ มื้อนี้เพิ่นมีเด็ดๆใหญ่ๆหนาๆเด้อพี่น้องครับ ครับพี่น้องอยากก็เบิ่งตัวจริงก็มาได้เนาะ
ครับผม
บ้านโศกพลาครับตำบลหนองคูขาด
ครับ
อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับนี่ครับโตเพิ่นเสียวมาอ่างพี่น้องโอ้ใหญ่หนาเด้อพี่น้องเด้อ
ที่เด็ดครับ
แม่ม่านบ่ครับนี่
ครับม่านครับเจ็ดเดือน
เออมื้อนี้มีหลายตัวบ่ครับมื้อนี้ทั้งหมดน่ะ
หลายครับแม่ลูกอีกประมาณสี่โคมไหนนะครับสี่หาโคม
แม่ลูกอยู่วางสีโคมเนาะ
มีกล้วยอีกนะครับอยู่บ้านครับ
คุ้ยก็มีเอาคุ้ยไปเบิ่งถ่ายคลิปเนาะ
ครับกล้วย ครับกล้วยครับ
ครับพี่น้องเบิ่งงัวก่อนนะพี่น้องพี่น้องสายคุ้ยเด้อครับเด้ออยากเลี้ยงคุ้ยอยากเลี้ยงงัวมื้อนี้มีให้เบิ่งครบเลย ครับเบิ่งกันตัวนี้ตัวแรกก่อนตัวนี้ท้องกับพอได้ครับนี่
ท้องกับเคสามหนึ่งครับ
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่งยังท้องใดเพิ่นนอนนี่เนาะ
ครับ ท้องแรกครับ
เป็นงัวท้องแรกเลยบ่
ครับผม
โอ้พี่น้องละเบิ่งความหนาเพิ่นเด้อครับเด้อ สูงหลายปานใดเนาะแม่นี่เนาะ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ
มีหนึ่งร้อยสี่สิบบวกลบ
ครับ
ขอเบิ่งไปครับ
นี่นะครับมันบ่แม่นนี่นะครับ
นี่พี่น้อง เค เอฟสามหนึ่ง
เจ็ดเดือนนะครับ
ทับครั้งที่สองกันบ่เนี่ย
ครับ
เอากำหนดคลอดหรือเนาะ
สิบเอ็ดนะครับแมน
สิบสองเดือนสิบเอ็ด
แมนเดือนเดือนสิบเอ็ดใกล้แล้วละ
อืม ใกล้แล้วพี่น้อง พฤศจิกาครับ
ครับ
เดือนพฤศจิกาเด้อครับเด้อนี่ใกล้แล้วเด้อนี่
ครับนุ่มไข่ไปแล้วครับ
หลังจากหันเขาเกี่ยวเกี่ยวเขาแล้วครับนะ ท่านว่าจังท่านว่าเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
เชื่องครับ
ปื้นหนาเด้อพี่น้องเล็บ
เบื้องโกงหางนะครับผมว่ามันแฉะ
เล็บสวยเด้อครับเด้อเล็บสวยเล็บงามออกสีมุมๆเนาะ ออกสีมุมๆนะครับโค่นหาง โค่นหางไง ตัวนี้ขึ้นรับประกันทองกันเรียบร้อยเนาะ
ครับผม
นี่อ้าวพี่น้องมักงัว ทรงพุ่มๆเลิกๆหนาๆนี่ครับเบิ่งความหนาความอยู่ดีความย่นของเพิ่นบ่ล่ะ
มาลูกมา
มี <laughs> เต็มเฟรมนับออกห่างๆครับ หนาแห้งครับ
บักเง่ครับหนอกตั้งโจโก้
นม นมชัดเจนดีเนาะนมดี พูนอ่ะโค่นหางไง
<laughs> ว่ามันสร้างหมดแล้วครับ ไปแล้ว
เอา ไปหากินยา
เดี๋ยว
<laughs> ผูก
บุกรุดครับ
ผูกมันเพิ่นบ่มียาเนาะอ่ะบอกราคาพี่น้องนะครับตัวเนี่ย
อ่าเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันบาทเด้อครับเด้อ
ครับต่อรองได้ครับ
หัวเหยียบสิลุ้นเนาะ ราคาห้องไว้ครับต่อรองได้
เชื่องนะครับมัวนิสัยดี
ส่งฮอดราคานี่ส่งเลยเนาะ
ครับ
ต่อรองได้ส่งพร้อม
ครับต่อได้นิดหน่อยครับ
นี่ครับ เจ็ดหมื่น
มัวอยู่นี่สิสิบอกพี่น้องก่อนสิบ่ได้เปิดผ่านหลายได้ครับ
เออเออ
สิต่อรองได้นิดหน่อย นะครับ
รับประกันกะคือเก่าเนาะ
รับประกันกับรับประกันคือเก่าครับมีใบมีใบซื้อขายให้ครับ
มีมีใบรับประกันอ่ามีใบซื้อขายให้อ้าวปล่อยเพิ่นรถบัดเนี่ย
ครับผม
ปล่อยเพิ่นเลยครับ ครับพี่น้องโตต่อมาครับเป็นงัวโคมแม่ลูกลูกเพศเมีย
ครับเอาลูกแม่นะครับ
ลูกแดงแดงแต่ว่าแม่ออกสีเหลืองๆเนาะออกสีนวลๆเหลืองๆตัวแม่หัวหลุนห้อยแต่งไว้นะครับเด้อหัวหลุนแต่งไว้
ครับ
โคมนี่เป็นลูกใดเพิ่นครับ
ลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกเนาะลูกพ่อใดน่ะตัวนั้น
ลูกอ่าหกแปดนะครับ
ลูกหกแปดมีใบให้เพิ่นเบิ่งบ่
น่าจะมีใบอยู่นะครับผมมีใบ
อ่ามีใบเบิ่งอยู่นะครับเนาะ
ครับมีใบ
แม่สูงหลายปานใดครับ
สูงอยู่ร้อยสามสิบครับไอ้
แม่สูงอยู่ร้อยสามสิบ เบิ่งดากเบิ่งหางเบิ่งข้างเบิ่งก้นเพิ่นเนาะครับเนาะแม่สูงอยู่ร้อยสามสิบ
ครับผม
ออกสีนวลๆหลัง หุยๆแดงๆเนาะพี่น้องเนาะหัวนี่ งามครับแม่นี่งามหัวงามลำตัวดีนมบ่มีติ่ง สภาพเล็บนี่ครับเป็นงัวลูกแรกครับลูกของ เค เอฟ หกแปดมันบ่
ครับผม
ห้อยเป็นลำปีแต่ว่าห้อยเศร้าเหล่าเด้อครับเด้อ
นี่ครับ
อันนี้อันนี้ลูกเพิ่นนั่นบ่หกแปดบ่
ครับผม
เบิ่งมือใบมือเกิดเพิ่นเด้อครับเด้อ
ครับ
เดือนสี่หกหาเนาะ
ครับผมนี่
เดือนเมษา
เห็นบ่
อันนี้ยังเนี่ยสามเอ็ดสามหนึ่งเนี่ย ทับไปบ่
แม่ แม่กันทับครับ
โอ้แม่ทับไปพร้อม
ครับแม่โบ๊ทบ่เนี่ยแม่นแม่นครับ
แม่นแม่นแม่ทับ
แม่นครับแม่ทับแล้วครับพันรอบครับ
แม่ทับสามหนึ่ง
ครับพันรอบนี่ครับประมาณเดือนประมาณที่เข้าเดือนไหนอยู่ครับประมาณได้ตรวจเลย
แม่ทับไปวันที่สิบกรกฎาคม
ครับ
ผ่านรอบหนึ่งครับ
ครับแม่
แม่ทับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ ลูกเพิ่น เค เอฟ หกแปด มักตระกูล เค เอฟ สะสมนี่ครับ แม่ลูกลูกแม่ ซื้อสองไปรุ่นเอาสามได้พี่น้องเด้อนี่โคมแรก
ครับผม
เปิดราคากันไว้อยู่ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ซื้อสองรุ่นสามครับ ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนี่พี่น้องโอ้ลูกอ่างดีครับลูกอ่างดีไปรุ่นเอาในทองนะครับพันหนึ่งรอบ
ครับผม
อ่ะ
ครับ
ยังพันมีหมองตำนี้ตีติ่งเนาะ
ตำตำนี้มีลูกมีนมติ้งนิดนึง
โอ้มีอยู่บ่ลูกอ่ะลูกสาวเพิ่นบ่
น้อยเดียวครับลูกสาวเมียบ่มีนะครับ
อ่า แม่บ่มี
นี่ครับก็เคยเป็นจุดนี่
แต่ว่าลูกสาวห้อยมีนมติงบ่งบอกว่า
ครับ
สิให้ลูกงาม ครับโตต่อมาโคมต่อมาครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่เป็นงัวลูกใดครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
อ่าเป็นงัวลูกแรกอีกได้สดเนาะ
ครับแม่ก็ครับ
ครับโคมนี่ก็สีงามด้วยครับเด้อได้สี
ครับ
ได้สีทั้งแม่ทั้งลูกครับนี่แดงงามแต่ว่าน้ำเลี้ยงหันบ่ทันได้ดีปานใดเนาะ
ครับมันลูกแรกมันก็จ้อยธรรมดาครับ
อืมคันผู้ให้น้ำเลี้ยงดีๆครับเอาไปปรับปรุงเอาไปปรุงเอาไปพัฒนาเอาครับ เอาไปสร้างเอาไปสอมเอาเนาะพี่น้องเนาะนี่โอ้
ครับแต่ว่าลูกเก่งครับ
หนาขึ้นมานี่มันบ่แม่นราคานี่เด้ครับบัดนี้ ครับลูกของพ่อได้ครับตัวนี้
<coughs> ลูกอ่า ซีไว้มานะครับนี่ครับ
โอ้เพิ่นว่าซีไว้ติ
เพิ่นเอาครับเพิ่นเอาไปให้เราซีไว้
ม เพิ่นว่าซีไว้ศูนย์จุดหกได้น้ำเพิ่นม่านบ่
ครับเป็นได้น้ำเพิ่นมากครับ
เออมือขวดเลยครับ
อยู่นี่กับได้ตรงจังไหนมากกับจังสั้นล่ะครับ
กุมภาหกหาด้วยครับเด้อขอดนี่
ครับ เขาได้ใบมากนี่กับจังสั้นอยู่นี่
กุมภามีนาเมษาพฤษภา ก็ห้าเดือนเนาะ
ครับประมาณสี่เดือนครับเพิ่นว่าสี่เดือนเดี๋ยวของมันว่าอาจน่าจะออกหลังครับ
ลูกได้ห้าเดือนอืม เออ น่าจะหลัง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 ใบเนาะ
ครับ ครับสี่เดือนหนางามครับแม่เพิ่นก็ได้
ครับ ประเภทหุ่นได้เนาะ
ครับสูงร้อยสี่สิบห้าได้ครับ
หุ่น หุ่นโค้งสร้างได้เด้อครับเด้อลูกเพิ่นก็ได้แม่เพิ่นก็ได้แต่ว่าน้ำเลี้ยงหันบ่ดีปานใดเด้อครับเด้อสิจ้อยแหน่จักน้อยเว้าตามความเป็นจริงเนาะครับ พี่น้องเอาจังซี่ไปไปขุนไปขุนไปท่อมเอาครับไปสร้างไปเสริมเอา ครับใหญ่ขึ้นมาหนาขึ้นมากะกำไรมาเลยเนาะ
ครับ เพราะว่าลูกคนเก่งอยู่ครับผมมา
แม่น
ซื้อน้ำลูกนั่นแหละครับ
ลูกให้เก่งสีให้งาม
ครับ
สีให้ดีทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับเด้อสีให้ดีตำนี้นมบ่มีติงเนาะ
บ่มีครับ
ควมหนาควมย่นก็เห็นครับของลูกเพิ่น แต่น้ำเลี้ยงดีๆนี่สียุ่ยสีย่นหมดแล้วเนาะ
จริงครับ ครับ
ครับแม่ลูกคมนี่เปิดไปแล้วเลยครับ
อ่าเปิดไว้ หกหมื่นเก้าพันบาท
หกหมื่นเก้าพันบาท
ครับผม ครับ
นี่พี่น้อง
ไปขุนเอาครับขุนเอาแม่มันอ้วนกับเจ็ดหมื่นกว่าแปดหมื่นกว่าแล้วครับ
เออครับสำหรับผู้เอาไปต่อเนาะ
ครับ
เอาไปต่อกับพ่อหาได้พอมีกำไรอยู่ดอก
มีกำไรครับมีกำไร
พอต้องไปขุนเอาอีกจักหน่อย
อ้วนขึ้นมีกำไรครับ
อืม
ลูกมันก็สิขายได้หลายบาทด้วยครับ อ่าว่าเรื่องแต่งเขาด้วยครับอยู่นี่ สิเว่าเรื่องแต่งเขาก่อนถ้าพี่น้องอยากแต่งเขาก็สิแต่งให้พี่น้องบ่แต่ง งัวถูกโตนะครับที่ว่าเป็นสาวนี่พี่น้องบ่แต่งก็สิก็สิเอาเงินให้ห้าร้อยนะครับให้พี่น้องไปแต่งเอาทางหมอหมอหมอทางพี่น้องเนาะ
เออ
ครับประมาณนี้
อ่ะครับ
ครับ
ครับตัวต่อมาโคมต่อมาครับกับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่คือเก่า
ครับแต่แม่นี่ซื้อสองได้สามเลยครับ
แม่นี่ซื้อสองได้สามคือคือรับประกันทองแล้ว
ประกันทองครับ ครับประกันทองครับ
ทองก็พอได้เลยแม่เพิ่นนะ
ทองกับอ่า อย่างเนาะ เบิ่งเบิ่งงัวกันครับแป๊บนึง
โอ้ลูกใหญ่แล้วตัวนี้เนาะ
ทองกับทศพลครับ
โอ้ทองทศพล
สี่เดือนครับ
อืมนี่
ตัวนี้ลูกหกเดือนครับ
ตัวตัวท่านในทองได้เห็นบ่
ครับทองสี่เดือนครับ
อันนี้ในทองโอ้รับประกันทองแล้วครับนี่เก้ามีหน้าหกหาทับไว้
ครับประกันทองครับ แม่เพิ่นนะครับนี่
รับประกันทองเด้อครับเด้อนี่ครับนั่นซีไว้ทศพลหนึ่งหนึ่งหก
ท้องกับทศพล ครับผม ลูกหกเดือนนะครับลูกบ่ทันได้แต่งเขาครับ
ลูกได้หกเดือน ขั้นพี่น้องอยากแต่งก็สิแต่งให้
ครับ ลูกอ่าเป็นลูกกันเคฟสามหนึ่งครับ
เป็นลูกของเคฟสามหนึ่ง
ครับใบมันอยู่อีกหม่องหนึ่งครับผมลืมมามามาหันนี่
เออ ครับเราเรื่อง
อยู่ในบ้านครับ
คงเครื่องกับติดมาเหมือนทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับผม
ขอบตาขอบหูครับหน้าขาเอาทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับติดเครื่องดำมาติดโบดมาให้งามเติบ
สวยครับครบเนี่ย
อ่าสูงหลายมันได้แม่เพิ่นนี่
อ่าสูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกลบซะครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบบวกลบลูกตัวที่เท่าไรเพิ่นน้อยเห็นอยู่นี่
อ่าลูกแรกครับ
เป็นงวดลูกแรกก็ถือว่าได้สดอีกเนาะ
ครับประมาณสูงร้อยสามสิบเก้าเลยครับ
ลูกโอ้ลูกลูกตัวสูงขาวดีเนาะลูกเนาะ
ครับแม่กับเนื้อหนังดีครับไอ้
อืมนะลำตัวยาวคือแม่
ครับตัวยาวโกกหางงี้นี่
มันสิสูงกว่าแม่อยู่เด้เนาะลูกเนาะ
ครับแม่เป็นอยากมูเป็นงัวหน่อยอยู่
เครื่อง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 ดำดีดีทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
ครับ
นี่พี่น้อง ครับสองตัวแม่ลูกลูกแม่ครับลูกแรกได้สดลูกของเอ่อเห็นอยู่นี่ลูกของสามหนึ่ง
สามหนึ่งครับ ครับผม
ในทองรับประกันทองลูกทศพลครับ
ครับมีใบหลอดทั้งสองครับ
มีใบให้ทั้งสองตัวครับราคาแม่ลูกเปิดไว้แล้วได้ครับ
ครับ เจ็ดหมื่นเก้าครับซื้อสองได้สามครับ
เจ็ดหมื่นเก้าพันครับ ซื้อสองได้สามแน่นอนเพราะว่ารับประกันทองให้แล้ว
ครับผม ครับประกันทองครับ
น้ำไตน้ำล่างลึ่งบือเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อสภาพลงสภาพเล็บอ้าวดีนม
ครับตัวนี้นุ่มบ่มีติงครับซีซี
ชัดเจน บ่มีติงทั้งแม่ทั้งลูกเลยเนาะ
ทั้งแม่ทั้งลูกครับ
นี่ งวดตัวนี้คันพี่น้องเอาไปว่าแต่งเขาให้แน่ก็สิแต่งให้
ครับแต่งให้ครับบ่ได้บ่แต่งเอาเงินเงินให้ห้าร้อยไปแต่งเอานะครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายอยู่ทั้งนี้ก็สิเสียสิเสียซอย
อ๋อ อืม
ของแจกของแถมเป็นเสือนะครับผม
ของแจกของแถมมันคือเก่า
ครับเสือผม
สำหรับท่านเขามาเบิ่งใหม่ครับบอกแจ้งกันไว้
ครับเสือเป็นเสือสองเสือเสือตัวนึงนี่ครับ
นี่เสือตัวนึง อ่าเสือตัวนึงครับอ่าข้าวโพด
ข้าวโพดบดครับผมมีครับ
มีบ่ ข้าวโพดบัดบดอ่า
ครับบางบางคนเพิ่นเพิ่นสิแบบมันเฮาเดินทางไกลเนาะเฮาจ้างรถไปเพิ่นก็สิบ่เอาข้าวโพดนะครับ
เออ อืมเอาแต่เสือก็ได้
ครับเพิ่นสิเอาแต่เสือสองตัวหรือเพิ่นสิเอาเงินเงินสองร้อยบาทนะครับเนาะ
อืมนี่ครับ
ครับคือคืนเงินให้
นี่คือของแจกของแถม
ครับคืนเงินให้สองร้อยค่าข้าวโพดนะครับ
ครับผม ครับพี่น้องมาเบิงโคมต่อมาโตต่อมาครับ แม่นี่ประเภทใหญ่ยาวสูงแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
ลูกได้นั่นหนาเงาๆคือกันกับแม่ครับ เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ลูกแรกคือกันแม่นบ่
ครับลูกแรกครับ
นี่ครับมื้อนี้พ่อกันแตลูกแรกครับได้สดๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
นี่ครับมาเบิ่งความหนาความย่อยยุ่น ยุ่ยของเพิ่นนะครับเด้อพุ่นอ่ะโอ้ต่างข้อ
ขาเงี้ครับ
แข้งขาเล็บลูกพ่อได้ครับตัวนี้
ลูกหกแปดนะครับมีใบมีหลอดครับ
ลูกหกแปดครับนี่จะค่อยสมลูกหกแปดครับบรรทายหน้าหนา เบิ่งค้นหางพี่น้อง เอาสัญญาณไปหาหมูเด้อครับเด้อครับเด้อไล่มาจากข้าวนะครับเนาะ
เดี๋ยวไหนมาเนี่ยตอนแรกเขาว่าสิเปลี่ยนเอาโคมนี่เด้บางหันนะ
นี่นี่นี่ ลูกแม่เด้อครับเด้อโอ้ลูกเคบค้นหางามไปแท้เนาะ กูล่ะ
งามครับ
บ่อยากอยากไปเล่นบ่อยากอยู่น้ำแม่
ครับ
ครับ แม่นี่ทับยังไว้แม่
ทับวิโก้สองล้านนะครับพันสีรอบรอบกัวละครับ
พัน พันหนึ่งรอบป่ะ
รอบกัวครับผมกับว่ามันติดเลยครับเพ้ราะว่ามันเป็น
โอ พันรอบกลัวแล้ว เจ้าของนี่นาจะติดมันบ่
น่าจะติดกับเพราะว่าเป็นงัวเลี้ยงเจ้าของนี่ครับงัวคอกของอีพอเองครับ
โอ้ว่าว่าเจ้าของเลี้ยงเองเนาะอืมทาวิโก้สองล้านอันนี้
ครับงัวเจ้าของเลี้ยงเองครับ
อันนี้ตัววิโก้สองล้าน
ครับ
นี่เนาะครับเนาะนี่มาเบิ่งมือเพิ่นทับด้วยครับเด้อนี่ครั้งที่สองบ่
ครับ
นี่สิบหกกรกฎาคม
ครับ
อ่ากำหนดคลอดกับพฤษภาคมหกเนาะครับเนาะนี่
ซื้อสองอาจได้สามครับงัวตัวนี้ผมประกันหมดลูกให้นะครับ
ดีแท้แน่นอน
ประกันดีแท้แน่นอนครับคือเป็นงัวเจ้าของเลี้ยงเอง
เออ เป็นงัวเจ้าของมาขายเอง
ครับงัวเจ้าของมาขายเองคือเขาประกันให้
อ่าอ่าครับตัวนี้ หัวกระแตงไว้ตัวหน่อยเนาะ
ครับหัวแต่งไว้แต่น้อย
แม่เน่าอาลาดครับมาเบิ่ง อ่าหกแปดนี่ครับนี่มือเพิ่นเกิดด้วยครับเด้อนี่ลูกสาวตัวนี้ลูกหกแปดครับ นี่มือเพิ่นคลอดนี่เขียนไว้ ข้างบนนี่เนาะสามเอ็ดธันวาคมแม่นบ่
ครับประมาณหกเดือนครับ
ธันวาคมหกสี่อ่านี่ครับคลอด
เอ่อ
กะไร
ครับ
มกราเลย
ว่าตัวนี้ผมมาจิประกันท้องหมดละแต่ว่าผมมันตรวจประทันได้
อืม
ขันประทันได้ขายคลิปนี้เดี๋ยวรอบหน้าผมผมสิประกันท้องให้เลยนะครับขันมันมาขึ้นอีกนะครับ
แม่สูงหลายปานใดนี่
ร้อยห้าสิบนะครับงวดตัวนี้
แม่สูงร้อยห้าสิบโอ้หัวหลุนตั้งไว้แต่น้อยเนาะ
ครับ
ขอบตาขอบผมมีดำทั้งแม่ทั้งลูกครับแม่ลูกก็แต่งเขาไว้แล้ว
แม่เป็นอ่าเป็นสาย เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับแต่ว่าบ่มีใบด้วยครับผมก็ซื้อมาคือกัน
แม่
เป็นงัวเจ้าของเลี้ยงเอง
แม่ออก แม่ออกสีนวลๆเนาะ
นวลแดงครับ
มีเหลืองเม็ดเขาเนาะ
ครับ
แต่ว่าเน่าครับ
เงา
เงาแม่นี่เงา
ครับเบิ้งเครื่องแล้วครับเครื่อง
เงาสูงเครื่องดำ
เครื่องหดหดดีครับ
อืม
นี่ครับอันนี่ครับมีมีหม่องนี่เป็นลำปีตะกี้นะครับแต่ปีกายนี่ครับ
มันถ่ายรูป โอ้ห้อยคล้องๆนี่สิ
ครับ
มันกำลังจะเริ่มเศร้า
มันเซาแล้วครับ
เล็บดีเด้อเพียงเด้อนมบ่มีติงตัวแม่ลูกอ่ะ
บอครับบ่มีครับสองตัวนี้ประกันให้ครับ
เอา พี่น้องซื้อสองอาจสิติด
อาจจะติดสามครับผมประกันหมดลูกให้พร้อมตัวนี้
อาจซื้อสาม ในทองวิโก้สองล้านเด้อครับเด้อพันหนึ่งรอบ
ครับพันแล้วครับพัน
<coughs> ผู้ลูกเพิ่นลูกเก็บหกแปดเนาะ
ครับเก่งครับลูกอ่ะ
โอ้ลูกเก็บหกสามหนึ่ง
ครับ
ตามที่ว่าเบิ่งใบแหละพี่น้อง
ครับเมียนเป็นงัวงัวเจ้าของเองนะครับนี่
ครับ แม่นี่เขาเปิดไปแล้วไหมครับเนี่ย
อ่าผมเปิดไว้ เก้าหมื่นสองพันบาทใช่ไหม
เก้าหมื่น
ครับมันอาจจะติดนะครับ
กับอีก สองพัน
ครับผม
นี่ราคานี่ราคาเปิดไปเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
ต่อได้ครับอ้าครับพี่น้องแม่สูงสูง
ครับงัวเจ้าของเอง
แม่โค้งสางสูงสูงครับเงาๆสูงร้อยห้าสิบมี
ครับ
สูงร้อยสิบบวกลูกบรรทายหน้าหนาครับ พี่น้องเอาไปคุณไปเลี้ยงต่อด้วยครับเด้อ
ครับพอมันสูงร้อยห้าสิบครับ
อืมบาทนี้ เป็นงวดจากของเองนะครับเด้อนี่ไปเอามาที่อื่น
ครับงัวผมเองครับ
เป็นงวดลูกคอก
งัวลูกคอกครับ
อ่าเพิ่นน่ะลูกสาวเพิ่นน่ะ
นี่ครับเครื่องกับหดดีเชื่องพร้อมครับ
ลูกสาวเพิ่นน่ะ เอาครับราคาอีกทีนึงครับ
อ่าเก้าหมื่นสองพันบาทครับไอ้
เก้าหมื่นสองพันบาทครับ
ครับ
ครับบาทนี้มาเบิ่งสาวหน่อยๆครับผู้ใดอยากหางัวแม่สาวน้อยไปคุณไปเลี้ยงไปท่อมไว้เด้อครับเด้อซื้อไปเอานอเอาแนวมันครับนี่เป็นงัวลำตัวดี <coughs> สี สีนวลๆนะครับเด้อสีนวลเม็ดเข่าครับที่เหลืองนวลๆเล็บดีแข้งขาดี
ไอ้เมียผมเป็นผู้เปิด
ลำโตใส่ได้ครับ จักเดือนจักปีแล้วตัวนี้
งวดตัวนี้ประมาณ ว่ามันสี่สี่เดือนนี่เลยครับสี่ห้าเดือนนี่เลยไอ้
สี่เดือนแยกเอาแต่ได้แต่หลุดแต่แมวมันมาเนาะ
ได้ลูกกันมาครับมัน
เอาได้แต่ลงมา
เมียเมียเมียผมซื้อมาคือกันผ้มเมียผมมัก
โอ สูงหลายปานใดเนาะท่านถึงร้อยยี่สิบไปหน่อยเนาะ
ว่ามันสี่ฮอดด้วยที่ไอ้ร้อยสิบห้าได้อยู่ดอกไป
ฮะ
ร้อยสิบห้าได้อยู่คิดว่า
ประมาณ
ครับ ประมาณนี้ครับ
อืมอยู่นี่แหละพี่น้อง ง่วงกับง่วงหน่อยอยู่นะครับเด้อ
กับตัวนี้อยู่ครับนี่กับเพียงเพียงหนังเออเขาปีละ
หาให้ว่าแยกนมมากกว่าแสดงเนาะ
ครับ
แต่มันเป็นตัวเน่าดีตัวนี้เป็นตัวเน่าเป็นตาเลี้ยงครับเนี่ยคุณโอ้ยคุณดีแต่ ไปเลี้ยงกินยาน้ำหัวให้ไปหน้าครับ ขอบ
บ่แพงนะครับราคาบ่แพงเป็นตะไปเลี้ยงอยู่
ขอบหัวขอบสวนแกให้แกสวนนะครับเด้อ นมดีอยู่เนาะ
ซีครับซี
อ่านมชัดเจนดีครับคุณอ่ะโอ้นมจับง่ามครับ สภาพเล็บกะดีอ้าวงัวน้อยซ้ำนี่ครับพี่น้องหลายคนถามหา
เชียงครับ
หลายคนอยากได้ครับราคาซ้ำนี่ราคาเปิดไปแล้วได้ครับนี่
ราคาหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
นี่พี่น้องหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทพี่น้องมากกระต่อเอา
เมียน
ไปส่งให้คือเก่า
ไปเลี้ยง ไปเลี้ยงบ่ทันพอปีดอกได้สามหมื่นเนี่ย
<laughs> อ๋อ มันมันลำตัวยาวดีได้พี่น้องตัวนี้
เมียนครับ บ่ทันโดนได้สามหมื่น
เป็นตา
สามหมื่นกว่า เปลี่ยนเมียพันธุ์ก็ได้ไหม
ทำ ได้ได้ได้ครับเป็นเนื้อพันธุ์ได้
เพราะว่ากกหางมันดีหนังมันก็ดี
ผู้ที่เงินบ่หลายทุนบ่สูงกันล่ะเนาะ
ครับนี่
อยากมีง้อน้ำเพิ่นเลี้ยงจักโตสองโต
หีดำเนี่ยครับนี่เครื่องดำดีเด้ดำอยู่เด้
อืม กับพิจารณาเอาเด้อครับเด้อนี่ ราคาก็ถึกๆหลายคนหลายท่าน
เชื่องพร้อมครับ
ถามหามองหาอืมนี่ครับนี่
ผู้ใดอยากได้ของถืกเมาอยู่นี่เมาอยู่นี่ครับของถืกอ่ะ
นี่เลยเนาะ อ่ะ บัดนี้ สีผ้าไปเบิ่งคุ้ยเนาะพี่น้องเนาะ
มีกล้วยกับวัวแม่ลูกคมหนึ่ง
อยู่ อยู่คนละหมองละเนาะอยู่คนละบ้าน
ครับอยู่อยู่อยู่เฮียนผมอีกหลังหนึ่ง
อันนั้นอยู่เฮียนเจ้าของเลย
ครับเฮียนผมอีกหลังหนึ่ง
อ้าวเอาครับไปอยู่เฮียนเพิ่นอีกหลังนึงเนาะครับเนาะ
ครับผม
ไปเบิ่งน้ำกันครับครับต่อมาเนี่ยก็มาเบิ่งเอางัวเอาควายอีกอยู่คอกนึงเนาะครับเนาะ มาเบิ่งงัวก่อนเนาะอันดับแรกเนาะ
ครับ
เป็นงัวแม่ลูกลูกแม่โอ้ลูกงามเท่นี่แม่
ครับลูกอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าด้วยครับผมลืมมาใบมานำ ใบอยู่ในบ้าน
อเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าจักเดือน
ลูกสามเดือนครับ
ลูกได้สามเดือนโอ้แม่หนังหนานี่พี่น้องแม่สีขาวให้ลูกแดงนี่เบิ่งเอาเด้อบัดเนี่ย
แม่ขาวลูกแดงครับบ่ต้องไปตีว่าหัวขาวให้ลูกบ่ดี
<laughs> เออ แม่นเบิ่ง
นะครับ
ให้ลูกบ่มีฟิวเลยบาดเนี่ย เบิ่งความหนาความย่นความยุ่ยของเพิ่นได้จักเดือนแล้วเนาะ
อ่าลูกสามเดือนได้
ลูกได้สามเดือน
แม่ได้ลูกนี่นะครับตัวที่สองตัวเห็นอยู่นี่
แม่ลูกตัวที่สองเอาครับแม่ลูกลูกแม่ลูกตัวที่สองลูกได้สามเดือนครับลูกมันโอ้ขาตรง นอกตั้งหลังเป็นร่องของตัวนี้พุ่นน่ะ
ครับ
หลังร่องเลยนะครับงวดตัวนี้พุ่นน่ะ
หนัง หนังหนาครับขางี้
แข้งขาโอ้ลูกแม่เพิ่นเด้อครับเครื่องหมุมเนาะแม่เพิ่นเนาะ
แม่สูงอยู่ร้อยห้าสิบได้
แม่สูงร้อยห้าสิบ ห้าสิบสาม
ห้าสิบสองขึ้นครับประมาณนี้
โอ้ครับ ระดับสูงร้อยห้าสิบสามหนังหน้าหนาซาใหญ่ครับ อ่างดีท้องดีเด้อครับเด้องวดตัวนี้พุ่นน่ะมาเบิ่งโค่นหางอวบ นมชัดเจน นิสัยเชื่องเชื่องคุ้นๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ แม่เพิ่นนี่แข้งขาใหญ่ครับนี่ แม่นี่แต่ว่าให้ลูก
สูงไงครับ
มองเด่นเพิ่นคือให้ลูกงามเนาะ
ครับเชื่องครับนิสัยดี
ให้ลูกงามแท้แม่นี่แม่เพิ่นน่ะมาเบิ่งลูกเพิ่นอีกชัดๆจักรอบครับเป็นลูกเพศเมียอายุสามเดือนลูกของเจ้าอเมริกา นี่เล็บดีคุณดีพร้อมตัวนี้ เอ้าครับพี่น้องหางัวแม่พันธุ์แม่บอกแม่คอกแม่รักนี่ครับแม่นี่ เป็นตาพิจารณาไว้อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ
ครับมันไง
เปิดไว้ในราคาหลายมันได้นะครับเนี่ย
แปดหมื่นหกพันบาทได้
แปดหมื่นหกพันบาท แม่ลูกลูกแม่ลูกตัวที่สอง
ครับ
ลูกได้สามเดือนอ่าพี่น้อง คันมักงัวให้ลูกดีๆนะครับเด้อนี่แม่นี่อีกแม่หนึ่งเนาะ
ครับ
แดงจันบ่มีหมองสี ฟิวเลยแต่ว่าแม่สีขาวขาวพี่น้องขาวขาวนวลๆมุมๆจักหน่อย
ครับบ่มีตำหนิครับ
น้อยแม่ใหญ่ได้เนาะ
บ่มีตำหนิครับประกันให้ทุกอย่างครับ
แม่ใหญ่ครับ สูงร้อยห้าสิบติ
ครับ ครับผม
สูงร้อยห้าสิบสามป๊าดแม่ใหญ่ครับ
ลืมลืมบอกด้วยครับงัวควายอยู่นี่ประกันให้สิบห้ามือนะครับ
การประกันซ้ำกันมันเนาะ
ครับประกันสิบห้ามือครับมีตำหนิขึ้นกันครับขึ้นเงินให้สุกบาทครับ
เอ่อสิบห้ามือมีตำหนิกะขึ้นกันภายในสิบห้ามือเนาะครับเนาะ
ครับผม
ทุกอย่างเนาะประกันทุกอย่าง
ครับทุกอย่างครับ
โอ้ลูกงามลูกงามครับแม่นี่ ผู้อยากได้งัวแม่ลูกไปเลี้ยงเอาลูกนี่คักคักอยู่ดอก
เชื่องดีครับเมื่อไหร่นี่
บ้านนี้ห้วยนี่เฮาเบิ่งเอาในคอคือจังได
จูงออกมากันเลยครับเดี๋ยวเบิ้งตัวนี้ก่อนกันเลยครับ
จูงมาทีละตนบ่
ครับ มา
ครับบาทนี่มาเบิ่งเอาควายเด้อครับตัวนี้เป็นควายแม่สาวน้อย
มาลงไว้พี่นะ
นี่ครับ
เดี๋ยวกำลังจูงมันมาอยู่
บ่ดึงเพิ่นใจเหรอวะปล่อยเพิ่นรถ
อ่ะ
นี่ควายแม่สาวน้อยอู้บันท้ายหนาดีครับ
อันนี้มา
มาเบิ่งเล็บด้วยครับอ่าเล็บก็ถือว่าใส่ได้ครับทรงม่นทรงกลมดี สูงหลายไปเลยแม่น้อยตัวนี้
สูงอยู่ร้อยยี่สิบ สองครับ
ประมาณร้อยยี่สิบสอง
ประกันให้ครับ
มาเบิ่งบรรทายครับโอ้บรรทายเบอร์เปิงเซิง บรรทายเบอร์เปิงเซิงได้ครับผม สูงอยู่ร้อยยี่สิบขึ้น
ขาเงี้ครับ
บรรทายใหญ่เนาะ
ครับขาเงี้
จักเดือนแล้วตัวนี้
ไว้สิบสี่เดือนได้
สิบสี่เดือนอ้าวสาวน้อยๆด้วยครับเด้อนี่สิบสี่เดือนเอามาเบิ่งอัตลักษณ์ควายไทยครับบาทนี่
ครับ ครับ ตาเตี้ยมแก้มจ้ำอยู่ครับ
แก้มจ้ำครับ ตาเต็มน้อยๆเนาะ
ครับ
ตามีแต้มแก้มจ้ำครับ
ครับ
ข้อสามอ่องผมนี่ไปน้องพุ่นนะ มาเบิ่งช่วงหน้าบักพร้าวเอากับกวงพอดีพอดีเนาะครับเนาะ
ครับผม
สภาพเล็บทรงกลมทรงม่น
ครับ
กระบาล กะใหญ่พอสมควร
กระบาลหนาดีครับ
เอ่อปากไงดี
ครับปลายเขาเป็นเขาปลายเขาก็ดีขอเงี้ยอยู่ครับผม
ข้อเด้ข้อเด้ข้อใหญ่บ่ อ้าว ข้อก็ใส่ได้อยู่นี่ครับ
ครับ
โค่นโค่นเขาเด้อพี่น้อง
ครับก้นเขาดีครับปลายเขากับปลายเขาแก้วนะครับ
โค่นเขา อืมโค่นเขาไปเขาเป็นเขาแก้วเนาะ
ครับ
เอ้า ราคาครับตัวนี้
ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับตัวแรกสาวงามๆครับ
ครับ
ผู้ใดอยากได้ไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเด้อ
เชื่องนะครับนิสัยดี
โน่นน่ะ
อือนะครับเอาไปพัฒนาครับไปพัฒนาตัว
ไม่นี่ อืมสายพัฒนา
ครับแมนครับ เป็นควายทับน้ำบานนะครับตัวนี้
อืม
ครับควายลูกเกิดน้ำบาน นะครับ
ครับบานี่ คุ้ยตัวต่อมาครับ เป็นคุ้ยพอพันธุ์เด้อครับเด้อ
ครับ
ผู้ใดหาคุ้ยพอพันธุ์ไปคุ้มฝอกคุ้มฝูงครับ ตัวนี้ครับ เป็นคุ้ยถึกอายุจักปีจักเดือนเนาะเพิ่นนี่เนาะ
อยู่ตรงนั้นหรือ อ่าควายประมาณสิบแปด สิบเก้าเดือนครับ
ประมาณสิบแปด สิบเก้าเดือน
ครับ สูงอยู่ร้อยสี่สิบขึ้นนะครับประกันให้ความสูงร้อยสี่สิบ
ก็ ความสูง วัด ได้ร้อยสี่สิบบวก
ครับร้อยสี่สิบบวกแน่นอนครับ
โอ้บรรทายนาดีครับบรรทายนาดี
ครับ
จับข้างๆมั้ง
ครับผม
เออจับข้างๆก็ได้เออบ่บังอัตลักษณ์คุยไทยด้วยครับเด้อ
เป็นลูกเบิ่มนะครับ
มีตาแต้มแก้มจ้ำครับ หน้าผากไง ปากไงข้อป่องใส่ถุงน่องมาเรียบร้อยด้วยครับเด้อนี่สภาพทรงเล็บทรงเงาครับเนาะนี่ทรงเล็บ
ยังอีกไหม ครับเล็บบ่ทันได้แต่งครับเดี๋ยวจิตใจค่ะแต่งเล็บให้นะครับตัดซื้อนะ
อ่าครับนี่
ครับ
โค่นเขาใหญ่ครับเพิ่นนี่
มาดูไหม
สำหรับผู้ที่หาไปเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
หรือ เอาไปต่อ
ควายเงี้ยได้อีกอยู่ครับ
เพราะมันเป็นคุยหน่อยอยู่ด้วยครับเด้อ
ครับมันสิบแปดเดือนครับ
สิบแปดเดือนคันว่าเลี้ยงพ่อทำกับสองเดือนสองปีกว่าๆเนาะกล้วยด้วยครับนี่
ครับบ่ บ่บ่มีใบเด้อครับเป็นลูกเบิ่มเด้อครับไอ้
ตัวเนี้ย
ครับบ่มีใบ
เป็นสายของ
เป็นลูกลูกเกิดอยู่นี่ครับ
เบิ่มพันล้าน
ครับแม่เป็นเป็นมูลาครับนั่นครับแม่เป็นอยู่หัน
อ๋อแม่อยู่นี่นี่
ครับเดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่ครับนั่นครับ
สิพาแม่กับลูกน้อยเพิ่นอีกเนาะ
ครับ
ตัวนี้คงเป็นลูกของเบิ่มพันล้านครับ
ครับ
สายเบิ่มพันล้านอ้าวครับพี่น้องผู้ใดอยากได้สายพันธุ์เสี่ยเบิ่มนะครับเด้อ
ครับเห็นมาเบิ่งอยู่คอกันเลยนะครับผมอยากให้มาเบิ่งอยู่คอหมดแล้วครับควายตัวนี้นะครับเป็นพอพันธุ์ได้นะครับ
เออ พอแล้ว มันสีมันสีงามส่ำไหนเนาะมาจับมาบ่ายมาเบิ่งเอาครับปากไงครับอัตลักษณ์กะมา
ครับเห็นมาเบิ่งเอา ครับผม
ครับเล็บนี่สีทรงยาวจักหน่อยเนาะ
ครับเดี๋ยวแต่งให้ก็ได้ครับ
ทรงสีสวยเด้อพี่น้องเด้อ
จะให้ไปเสียเงินให้แต่งให้
ใครหำกะโอเคใส่ได้ครับ อ่าบรรทายครับอืมเงาตัดดูครับ นู่น ดากโยกขึ้นมาจักหน่อยเนาะ
เป็นเป็นพอได้ครับกล้วยตัวนี้เป็นพอพันธุ์ได้
ราคาครับ
ราคา เปิดไว้เจ็ดหมื่นครับต่อรองได้ครับ
เจ็ดหมื่นนี่คือราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ
ครับต่อได้ต่อได้อยู่ครับต่อได้หลายอยู่
เจ็ดหมื่นห้องไปเบิ้งช่วงหนาบักเผาเพิ่น
ครับสมทรงทัวอีสานนะครับทรงทัวอีสาน
โอ้ช่วงหนาเผาใหญ่ครับ
ครับ
หนาเผาใหญ่ขาใหญ่เอา พอพันได้ละสบายสบายเลยครับนี่
ครับ ครับไปเลี้ยงอ่ะไปเลี้ยงขุนไปเลี้ยงขึ้นอีกเป็นไปไปผมเอาไปประกวดได้หมดแล้วครับกล้วยตัวนี้
อืม ในราคานี้เนาะ
ครับ
ครับมาเบิงลูกมาเบิงแม่ตัวนี้ด้วยครับเด้อเอาเขาคอกแล้วบัดนี้
นะครับ
แม่ก็อยู่ในคอกบ่คอกเนาะ สูง ว้าดากไหม ย้อนโอนต้นครับแม่นี่แบบไปแต่ ปืนตากายิ่งบ่สอดเลยเลยครับเนี่ย <laughs> มันหนา หนาครั้งนี้เนี่ย โอ้ยสูงร้อยเท่าไหร่ก่อน
สูงร้อยสี่สิบสามครับแม่มันครับ
สูงอยู่ร้อยสี่สิบสามนี่เด้อครับเด้อ
แม่มัน
แม่เพิ่นนี่ตัวนี้เป็นลูกแรกมั้
ครับตัวนั้นลูกแรกครับ
ตัวนี้ลูกที่เท่าไหร่
ลูกที่สอง
ลูกที่สองข้างแท้
ลูกตัวแม่ครับ
ตัวนี้ลูกที่สองแม่นบ่
ครับครับแมน
โอ้พันธุ์ไหนแม่เพิ่นสายพันธุ์ไทย
แม่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นมูลานะครับติด
ไทยติดมูลาเด้นี่
ติดมูลาครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งขอขามใหญ่อัตลักษณ์มาเต็มเลยเนาะ
ครับผม แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เปิดครับเพิ่นให้หลายบาทแต่ว่าเป็นกล้วยเลี้ยงครับ
โอ้ อันนี้มาภาพมาเบิ่งแม่ซื้อ
ครับพระเบิ่งเมียสินะครับขายขายแต่ลูกครับ
โอ้ ตัวตัวนี้ลูกสายพ่ออะไรพ่ออะไรตัวนี้
ตัวนี้ลูกอ่า
โอ้บันไทยนี่
ล้านหาแสนครับ
โอ้ล้านห้าแสนเจ้าห้าแสน
ครับ
โอ้งัว
ถ้าได้ราคาก็สิขายอยู่ครับ
โทรมาหลังไม่หลังไม่
ครับหลังไม้ครับตัวนี้
หลังไม่เอาครับพี่น้องอยากได้งัวแม่ร้อยสี่สามขึ้นครับประเภทเลิกหนา
ครับผม กล้วยครับกล้วย
เอาคุย <laughs> ติดตะงัว
กล้วยแม่นะครับลูกก็เป็นตัวแม่ลูกล้านหาแสนครับ
คุยเด้อ ลูกก็เป็นตัวแม่ครับอ่าโทรมาคุยเอาเด้อครับเด้อนี่เพิ่นเปิดราคาตะลูกไส้เพิ่นลูกใหญ่ไส้ใหญ่เพิ่นครับนี่
นี่ครับเปิดแต่ลูกตัวนี้นะครับ
ลูกไส้ของเสียเบิ่ม ลูกไส้ของเสียเบิ่มนี่พามาเบิ่งแม่เพิ่นนำเนาะ
ครับ ตัวนี้ตัวนี้มีใบครับแต่ว่าตัวนั้นบ่มีครับเพราะว่าผมซื้อมาตอนตอนมันมานลูกครับเพิ่นบ่เอาใบให้
อืม โอ้ซื้อมาแต่แม่นี่มัน
ครับ
แต่ในนี่มีมีใบ
ครับตัวนี้มีใบ
อ่ะครับพี่น้อง
ครับ
สายคุ้ยเลี้ยงสายคุ้ยพัฒนาล่ะครับ เอาเมื่อนี้ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมนะครับเนาะ
ครับ
การเดินทางมาถ่ายคลิปกับหอยแก้งไม่ยังฝากพี่น้องครับบ่
ฝากให้โทรมาได้ตลอดนะครับผมโทรมาแล้วคลิปผ่านไปมือสองมือก็โทรมาได้ครับจะเพื่อมัวมัวหลุดมัดจำนะครับ
อืมครับหลุดเนาะ
ครับ
ครับมักงัว ทั่วออเดอร์พี่น้องเด้อมาคุยกับมีให้เบิ่งเนาะ
ครับ ครับผม
พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับคลิปนี้อนันต์ทั่วหอยแก้งสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี